I don't want you to get lost. Will we ever meet again? I'll unnecessary the pain. This never are some man. My heart is closed by you. Will I learn to love again? Who will walk with me through? This never are some.
ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยครับผมนะครับซันเดกากนะครับ วันนี้อยู่ใน add on นะครับ แอลแล้วว่าลืม เอาลงเองลืมเองแล้วกู นะครับ Omnitrix นะครับ มันมีตัวละครด้วยผมไม่อยากผมไม่อยากรีวิว นะครับ นี่นะครับเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะครับกดสวมนี่ครับ ครับ ต้องหา อี เอ็กซ์ พี นะครับ มากดนะครับ งั้นผมไปหา อี เอ็กซ์ พี แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็กดย่อนะครับ แล้วกด Omnitrix นะครับ แล้วกดอันที่สองนะผม ที่ผมที่สีเหลืองอ่ะ กดไป เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะปลดล็อก เอเลี่ยนตัวใหม่นะครับ เอ้ยทำไมภาพมันไม่โหลดวะ ไดมอนด์เฮด นะครับ ภาพมันไม่โหลดทุกคน เออ ช่างมัน จริงมุมมองนี้ก็ได้เนาะ โอเคนะครับ มุมมองนี้ก็ได้ เราไปมับ นะครับ อันนี้หมดเวลาแล้วถ้าถ้าเราเล่นหมดเล่นเล่นเล่นหมด เอาชีวิตรอดอ่ะ ถ้างั้นจบคลิปแล้วครับ ไปละ Goodbye good morning ไปแล้ว